โอเคครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับ Pixelmon part ที่ยี่สิบเนาะ part นี้ part ที่ยี่สิบแล้วเย่ part นี้เราจะมาอัญเชิญ เอ่อ Suicune กันเออ ซึ่ง ผมมีโฮโอเป็นที่เรียบร้อยครับผม มีตั้งแต่มีก่อนหน้านู้นแล้วนะ โอเคแล้ว โฮโอเนี่ยการที่เราจะไปอัญเชิญอะไรที่เราต้องมี เราจะอัญเชิญพวกสามหมาได้เราต้องมี เอ่ออันนี้นะอันไหนวะเดี๋ยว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  เอ่ออันนี้นี่นี่นี่ Rainbow Wing ซึ่งผมมีอันนึงพอดี สามารถไปอัญเชิญได้ นะโอเค แล้วก็ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือทำให้ ค่า Happiness ของ โฮโอ เนี่ย ถึงสองร้อยห้าสิบ ให้ได้ ให้มันสูงสุดอ่ะ ซึ่งผม อืม เอ่อพวกผลไม้พวกนี้น่าจะให้ได้อยู่นะ แต่ว่าเราจะให้พวกนี้ก่อนพวกคัพเค้ก พวกคัพเค้กพวกนี้มัน โอ้ยเข้าบ้านดีกว่า โอเคพวกคัพเค้กพวกนี้นะผมจำได้ว่าผม เก็บไว้เยอะมาก เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง นี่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  นี่นี่ โอเคเริ่มให้กันเลย กิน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  เท่าไหร่ละ สามสิบสอง กิน กินกินกิน กินกิน เก้าสิบสองโอเค กิน อ้าวนี่กินไม่ได้ นี่ก็กินไม่ได้ ร้อยสี่แล้วฮะ คือพวกผลไม้รส อี วี มันจะมันจะกินได้นะ แต่ว่าผมจำได้ว่าผมไม่ได้เก็บพวก คัพเค้กเนี่ยพวกคัพเค้กในหมู่บ้านอะเยอะมาก ในโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็ในเรมาร์ท พวกเค้กพวกเนี้ยไม่ผมไม่ค่อยได้เก็บเลยนะ แต่เดี๋ยวว่าจะลองไป ตะเวนตามหมู่บ้านเก่าๆดู แล้วก็ไปลองเก็บไปไปเก็บมาให้หมดนะ ถ้าเก็บหมดผมว่าน่าจะได้พอดีแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ <coughs> ว่าเราเก็บไปหรือยัง ที่มา ปึ๊บ เอ่ออืม อันนี้ก็ไม่ โอเค โอ้มา อืม อืม ร้อยยี่สิบสี่ นี่เป็นเท้าที่เท่าไหร่นะ ห้าเก้าวะเขาจำไม่ผิด จำได้ว่าหมู่บ้านเราอยู่ที่บ้านเราที่เท้าห้าเก้า ใช่ พวกของที่อยู่ในโปเกมมาร์ทอะโปเกมาร์ทหรือโปเกมอนเซ็นเตอร์มันจะไม่รีนะ แต่ถ้าเป็นโปเก เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันหมุนๆอะ นี่โปเกสต็อปเออพวกนี้อาจจะสามารถเก็บได้ตลอด แต่ว่าถ้าเป็นโปเกมาร์ท โปเกมอนเซ็นเตอร์มันไม่สามารถเก็บได้ มันไม่สามารถรีได้ แต่ถ้าพวกนี้มันรีได้ โอเค ไปที่หมู่บ้านหกสิบ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มี อ๋อ หมู่บ้านนี้จำได้หมู่บ้านที่ลูนาล่าเกิด ใช่ มันเกิดในนู่น ใน ตัวนู้น แต่เกิดอีกทีนะ <laughs> ไม่เอาแล้ว เกิดเจอนะในนี้ ไม่เจอ ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ แต่ดีมบอลเอานะ ไม่แสดงว่าโปเกมอนนะผมยังไม่เคยมาเลย ปะ ตรงนี้ ก็ดี ไม่มี เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ข้างบนนู่น เฮ้ยทำไมมีไม้อยู่ ที่เลย Thunderbolt นี่ให้อะไรวะ ไม่ได้ เกมมาอยู่บนนี้ ไม่มี ไม่มี <laughs> ยังจะขายอีกเนาะตังก็มีใช้แบบ แทบไม่จำกัดแล้วมันนางหกแสนอ่ะ เฮ้ย นี่มันร่างสามนี่ เกากาอิน ใช่ เอามีหรือยังวะ มีแล้วเกาอินอ่ะ นี่ไงก็แล้วตายซะ ไปจิมเฮ้ย ต้องไป ทำฟาร์ม พวกผลไม้รถอีกทีแล้วว่ะแต่ผมต้องไปศึกษาก่อนนะ เฮ้ยนี่ไงเจออันนึง นี่หรือว่า อ๋อหมู่บ้านที่อัญเชิญเมเลต้าเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราต้องไปสงสัยต้องไปปลูกแล้วแหละ เนาะ ที่บ้านเฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลย โอเค ไม่ว่าใช้นี่ตัวอะไร เออ ตายไม่โดน โอเคมันตีเราไม่เข้าเลย โอพีโอเอสอืม อืม แรง อืม ไม่เหรียญมีก้ามากับไอซ์มันมาที่แล้วก็เลยแคนดี้ แรแคนดี้ แรแคนดี้ผมมีเยอะมาก มันมีหนึ่งสแต็กแล้วนะ โอเคต้องกลับบ้านแล้วแหละไป เปิดทำไมเนี่ย อ๋อ
La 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 la.
ไปแล้วไม่อยู่ <laughs> เปิดให้พวกโปเกมอนนั้นฟัง โอเค แล้วผมขอไปทำฟาร์มศึกษาอะไรแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีครับฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำฟาร์มที่เรียบร้อยนะดูข้างหลังสิ นี่ ซึ่งผมจะไม่เก็บแล้วกันนะจะให้มันโตไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าเราได้เก็บมาส่วนหนึ่งแล้วนี่ ไอ้พวกนี้ อันนี้คือลดรู้สึกจะลดได้แท็กฮะ อันนี้เราอันนี้ลด speed tomato เป็น speed แต่ว่าโฮโอเราไม่จำเป็นต้องใช้แท็กอยู่แล้วครับ โอใช้ special เนาะ จากนั้นเราก็ เอา มาเลย อืม กิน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  ไหลแล้ว ร้อยเก้าสิบเจ็ด อืม ไหลแล้วสองร้อยสิบสอง ไหลแล้ว สองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบสอง นี่แหละฮะ โอเค น่าจะครบแล้วแหละ สองร้อยห้าสิบ อีกนิดนึง เรียบร้อยครับผม สองร้อยห้าสิบห้าแล้วฮะ ประมาณนี้ เออ ง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าไปตามหาแบบพวกคัพเค้กเยอะเลย โอเค แล้วเราก็จะเก็บไว้เลย แล้วเราก็จะเอาอันนี้ออกมา นี่ แล้วเราก็จะไปที่ โฮโอ ทาว ปืบ ทอรลอน อ๋อไหนไม่โหลด โอเค เตรียม Master Ball หนึ่งอัน แล้วก็ลงไปกันเลย สวัสดีสามหมาทั้งหลายได้เวลาตื่นจากการหลับไหลแล้วครับ พร้อมนะ หนึ่งสองสาม ปึ้ง มาแล้ว มา Suicune นายนั่นแหละ ฉันเลือกนาย มาแล้วครับผม Suicune เราจับด้วย Master Ball ไปเลย จงตื่นจากการหลับไหลแล้วมาเป็นของเราซะ เรียบร้อย Water รอโก ได้ Suicune เป็นที่เรียบร้อยครับผม ต่อไปขาดอิเต้ครับแล้วก็ไลโก้ เดี๋ยวดูให้พินิจก่อน ให้พินิจกลับมาสู่แล้วเห็นปะ เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัญเชิญอีกเราต้องหา ไอ้ อะไรนะ ลุงอ่ะ สีลุงอ่ะ ขนนกสีลุงอ่ะ ใช่ หามาอีก อีกประมาณสองอันแล้วก็จะครบละ ทั้งสามหมาหมาทั้งสามตัว โอเค เราไปเช็ค ไอ วี กันเลยดีกว่า นี่ผมมาเซ็นเตอร์ตรงนี้เลย ปึ๊บ Suicune จงมา ไม่ใช่ shiny ฮะ ผมยังไม่เคยได้โปเกมอนในตำนานที่เป็น shiny เลยนะ โอ้ไซส์ใหญ่นะเนี่ย ขี่ได้ด้วย ลงสิ เออ อันนี้ไซส์ใหญ่สุดเลยเปล่าวะ ฮาร์ดี้ ability คือ Human Life Services What's that? โอเค not shiny ฮะ นี่ใจแอนเลยนะ ใหญ่เลยนะ โอเค ถ้ามี Extreme Speed Sheer Cold Calm Mind โอเค เลือดเยอะแฮะ ตรงนี้ ตรงนี้เลือดเยอะอะ ผมว่าผมว่า ไอ วี น่าจะเลือดเต็ม Special Defense น่าจะเต็ม แล้วก็ Defense ทับ ไอ วี เอส หก เฮ้ย speed เต็ม attack เต็ม เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้แต่ special special attack ไม่เต็ม หาโรงเรียนท่าก่อน โอเคครับ ได้ Suicune เป็นที่เรียบร้อย เนาะ เย่ Suicune ตัวใหญ่นะผมชอบมากเลยดูดิ โคตรเท่ ยิ่งตัวใหญ่นี่ยิ่งทำให้แบบน่าเกรงขาม ถ้าเกิดตัวเล็กๆแบบมันมันดูไม่ค่อยน่าเกรงขามอะ ถ้าตัวเล็กๆอะแต่ถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันดูแบบโอ้โห สมกับเป็นโปเกมอนตำนานจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูคาริโอเราเนี่ย ตัวเล็กๆ นั่นแหละครับ เมกาจิทาลิส หันลุงเรียนท่าก่อน ลุง ลุงสปอนออกมาสิ ลุงเกิดไหมเนี่ยลุงไม่เกิดเลย เฮ้ยลุงเกิดแล้ว โอเคลุง ลุงมานี่ โอ้มีไลเนอร์โอเค มา ไอแฟรงค์ เราไม่ใช้ท่า special แล้วกันเนาะ ไอแฟรงค์นี่น่าสนใจ ถ้าเชียร์โค ไม่แล้วกัน ถ้าคลามไม้ ลุงไปไหนแล้วอ่ะ บ้านมืด ตรงนี้โอเค ก็ไปลองดูซิ คือคุณ ใช้ คลัชโอเค เป็นธาตุมืดนะ ไอแฟง ถือว่า ไอ วี ก็ใช้ได้อยู่นะ ไอ วี ของตัวนี้ผมชอบไปแหละ ฮะ มัสเปิลเกิด วีด เกิดตรงไหน มีสปีดดิ เกิดตรง river biome ก็คือตรงนี้ นู่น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 ปึ๊บ จับด้วย Quick Ball ไม่ได้ฮะ ต้องใช้ Level Ball Level Ball สองลูก ต้องต้องหลับมันก่อนวะเรามีตัวหลับไหมอะ เดลต้ามา มาสมีสปีดร้องเพลง กล่อมลูก เดลต้ากล่อมให้เขาหลับ กล่อมดิ กล่อม ไม่หลับเลยฮะ เออหลับแล้ว แล้วก็ใช้รีเวลบอล สามโอ้โหนี่เลย โอเคกล่อมจริง ดีบอล เฮ้ย ดีบอล ได้สิ ไม่อยากใช้มาสเตอร์บอลอ่ะ โหล เฮ้ยไม่ได้จริงดิ โอเคมันหลับแล้ว หนึ่ง สอง สามสี่ yes ได้แล้วครับ Bringer of Emotion Emotion นี่คืออะไรความรู้สึกป่ะ เออ มันคือหนึ่งในวัตถุดิบที่เอาไว้อัญเชิญ เดียก้าปาเกียแล้วก็ กิราติน่านะ โอเค part นี้ถือว่าได้ โอ้ได้ตำนานสองตัวเลยนะ ถือว่าคุ้มจัด ถือว่าคุ้มแล้วฮะ โอเค ตอนนี้ก็ น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วกับการปิดคลิปนะ วันนี้ได้ Suicune เดี๋ยวเราขอถ่าย นี่แล้วกัน ถ่ายรูปคู่กับ Suicune ก่อน ตัวใหญ่มาก โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เราก็จับ Suicune แล้วนะ แล้วก็ได้มีสปีดมาด้วยแถมมาตัวหนึ่ง โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม Suicune ตัวนี้เองนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลย นะครับ มีอย่างคือมันตัวใหญ่ ที่แหละที่ผมชอบมันตัวใหญ่นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย
We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.